สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉา
ขอเจริญสุขสวัสดีสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้พบกมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย อาตมาภาพในนามของสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดร่ำเปิงตำบลอารามตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะนำเอาปัญหาธรรมมาตอบให้แก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อเสริมสร้างปัญญาบารมีคุณงามความดีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังตามสมควรแก่เวลา วันนี้ก็จะได้มาตอบปัญหาธรรมะ ของนักเรียนจากโรงเรียนธีรการอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ที่ได้มาเข้าปฏิบัติกรรมฐานตามโครงการ เจรไนเพชร ซึ่งเป็นโครงการที่นักเรียนสมัครเข้าโครงการแล้วก็นำเอานักเรียนมาปฏิบัติ เป็นนักเรียนระดับม สี่ ของโรงเรียนธีรการอำเภอบ้านโฮ่ง ซึ่ง ได้มาปฏิบัติแล้วก็ได้มาถามปัญหาธรรมะ ธรรมะ ที่จะถามนั้น มี รายละเอียดอย่างนี้ โดยมีนางสาวกิ่งฟ้า นางสาวธีรรัตน์ นางสาวทัศนี นางสาววรภานางสาวทวินันท์เป็นต้นนะ ร่วมกัน ถามปัญหามาทั้งหมดห้าปัญหา สรุปแล้วก็คือคนละหนึ่งปัญหา ซึ่ง วันนี้ก็ยังอยู่ในเจ้าที่ ถ้าเราจะนับ โดยวันจำตามจันทรคติแล้วก็วันนี้ก็เป็นยังอยู่ในคืนค่ำคืนหรือเจ้าของ วันเพ็ญมาฆะ แต่ว่าอีกไม่กี่นาทีก็เข้าถึงความสว่าง เข้าสู่ วันแรมหนึ่งค่ำ ของก็นับเป็นวันใหม่ ตามจันทรคติ ก็จะตอบปัญหาธรรมะ แก่สาธุชนท่านผู้ฟังถือว่า เนื่องจากว่าวันนี้ คือวันมาฆบูชาเป็นมาฆะนั้น เป็นวันที่นึกถึง พระธรรมคุณเพราะว่าเหมือนกับเป็นวันพระธรรม ปัญหาของนักศึกษานักเรียนเรานี่ก็ถามว่าธรรมะคืออะไรอย่าง ธรรมะ มันเป็นศัพท์ภาษาบาลี ธรรมะ แปลว่าทรงไว้นะมาจากคำว่าธารธาตุแปลว่าทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน ธรรมะบางทีเราแปลว่าธรรมชาติ สิ่งที่เป็นธรรมชาตินั่นแหละคือธรรมะ ธรรมะ บางทีเขาก็แปลเจาะจงไปว่าได้แก่ คำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เขาก็ต้องมาพิจารณาเองว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าคืออะไรอย่างคำสั่งของพระพุทธเจ้าคืออะไรอย่าง คำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เรื่องเกี่ยวกับชีวิต นะเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นจริงของชีวิตหรือการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง เพื่อให้สอดคล้องกับ ความเป็นจริงของโลก หรือความเป็นจริงของธรรมชาติ ธรรมะคือสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน ตามความหมายของหลักทรัพย์ ก็คือว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่ง ที่มีลักษณะของตน โดยมีความ หลากหลาย ในแง่ของ โลกิยธรรมมีความหลากหลายมากมาย มีอาจารย์มหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นได้มาเยี่ยม แล้วก็ไม่มาถามปัญหาอย่างนี้นะ ว่าธรรมะคืออะไรอย่าง อะไรอย่างคือธรรมะจุดมุ่งหมายสูงสุดของธรรมะคืออะไรอย่างอะไรถามไป ธรรมะคือธรรมชาติหมายถึงว่าสิ่งที่มีอยู่ของมัน เป็นไปในลักษณะเช่นนั้น เช่นรูปก็มีลักษณะของรูป นามก็มีลักษณะของนาม เวทนาก็มีลักษณะของเวทนาสัญญาก็มีลักษณะของสัญญาสังขารก็มีลักษณะของสังขาร มีลักษณะที่คงที่ของ มันเอง เป็นไปตามสภาพ เช่นว่า โลภะเนี่ยมันก็จะมีธรรมชาติของเขา โทสะก็มีธรรมชาติของเขา สติก็มีลักษณะเป็นธรรมชาติของเขาปัญญาก็มีธรรมชาติของเขาเป็นเฉพาะ มีอาการโดยเฉพาะ อันนี้เรียกว่าธรรมะ คือทรงไว้ซึ่งลักษณะของตัวมันเอง เมตตากรุณามุทิตาต่างๆ ก็มีลักษณะในตัวของมันเองซึ่ง มีลักษณะที่เหมือนแล้วก็มีความเหมือนและความต่าง มีความเหมือนก็คือว่าเป็นสภาวะที่ เป็นอนิจจัง อ่าเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเรียกว่าเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสภาวะที่มีความเกิดดับทนอยู่บ่ได้แล้วก็บ่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาที่จะเป็นไปตามดวงใจ คือมันก็ย่อมเป็นไปตามอาการของธรรมะชนิดนั้นๆ อ่า อันนี้คือความเหมือนแต่ความต่างหมายความว่า อาการที่เกิดขึ้นนั้นต่างกัน อย่างอาการของโลภะ เป็นความอยากได้แต่อาการของจาคะการเสียสละ ต่างกัน อาการของโทสะอาการของเมตตาต่างกัน อาการของโมหะกับอาการของปัญญาต่างกัน คือลักษณะของปัญญาก็อย่างหนึ่ง คือรู้แจ้งตามความเป็นจริง ลักษณะของโมหะก็มีอาการอย่างหนึ่งคือ บังสภาพตามความเป็นจริง คือมีลักษณะที่ พิเศษเฉพาะตน อันนี้คือตัวธรรมะนะ รูปธรรมก็มีลักษณะ เสื่อมสิ้นสลายไปหรือมีลักษณะ โมหะอารมณ์แต่นามธรรมเป็นธรรมชาติที่มีความเกิดดับเหมือนกันแต่เป็นธรรมชาติรู้อารมณ์ ก็มีความแตกต่างกัน อันนี้ก็คือตัวธรรมะ ตัวเราเองหรือศรัทธาญาติโยมเองก็ตามแต่ ชีวิตของเรานั่นแหละคือตัวธรรมะนะ คือเป็นธรรมะ ถ้าเปรียบ ในการศึกษาแล้วก็เห็นว่า ร่างกายนี่แหละ เป็นรูปธรรม นะเป็นธรรมะส่วนรูป ที่เราเรียกกันว่าประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ หรือเป็นรูปขันธ์เป็นธาตุทั้งสี่ คือเป็น ปฐวีธาตุที่มีลักษณะ แข็งหรืออ่อนเป็นอาโปธาตุไหลหรือเกาะกลุ่มเตโชธาตุเย็นหรือร้อนและวายโยธาตุหย่อนตึง นี่ก็คือเป็นธรรมะ ในส่วนของรูปธรรมหรือรูปขันธ์ ส่วนนามธรรมนามขันธ์ ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ก็เป็นตัวธรรมะนะ คือเวทนาก็มีหน้าที่ของเขาคือทรงไว้ซึ่งการเสพเสวยอารมณ์ สัญญาทรงไว้ในการเสพในการจำอารมณ์ สังขารทรงไว้ในการปรุงแต่ง ปรุงแต่งอารมณ์ ปรุงแต่งจิตให้เป็นบุญเป็นบาปในการรับรู้อารมณ์ วิญญาณก็มีหน้าที่ ที่จะรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้ก็คือตัวธรรมะเหมือนกัน อ่า แล้วก็ถ้าดับตัวธรรมะในส่วนของโลกิยะในส่วนของขันธ์ทั้งห้าได้ ก็จะทำได้ถึงธรรมะอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าโลกุตตรธรรมหรือนิพพาน คือความดับ รูปนามขันธ์ห้าได้ อันนี้ก็เป็นตัวธรรมะอีกนั่นแหละนะ คือเป็นธรรมะในส่วนของโลกุตตรธรรมไป ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาเป็นเราที่ที่สมมติเรียกขานกันนี่ก็คือตัวธรรมะนั่นเอง แต่ธรรมะ ในความหมายนี้นี่มุ่งหมายถึงตัวสภาวธรรม แต่ในความหมายของชาวบ้านทั่วไปนั้นธรรมะมันก็อาจจะมีความหมายอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งต่างหาก เช่นคำถามข้อที่สองของนักเรียนเนี่ยว่าธรรมะมีส่วนช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร ความจริงนั่น ธรรมะนั่นก็คือตัวชีวิตของเราอยู่แล้วนะ แต่ถ้าความหมายเดียวว่าธรรมะมีส่วนช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไรนั้นเขาก็จะมุ่งเข้าสู่ธรรมะในส่วนของคำว่ากุศลธรรม ธรรมที่มีส่วนทำให้ชีวิตดีขึ้นคือกุศลธรรมหมายความว่า เราทุกคนหรือชาวพุทธทั้งหลายนั้น ปฏิบัติตนไปในทางที่ก่อให้เกิดคุณ ละทิ้งการปฏิบัติตนที่จะก่อให้เกิดโทษ คือทิ้งการทำความชั่ว แล้วก็หันมาทำคุณงามความดี อันนี้แหละจึงจะทำให้ธรรมะนั้นมีส่วนทำให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าไปทำความชั่วแล้วชีวิตมันก็บ่ดีขึ้นได้ ฉะนั้นธรรมะที่มีส่วนทำให้ดีขึ้นนั่นก็คือธรรมะที่เป็นฝ่ายกุศล ธรรมะที่เป็นส่วนของกุศลธรรมะที่เป็นส่วนของบุญ คือเป็นธรรมะฝ่ายดี เกื้อกูลต่อการที่จะทำให้มีชีวิตเจริญ ธรรมะที่มีส่วนช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นนั้นนะ ที่เราเรียกว่ากุศลธรรมเนี่ยนะ มีอย่างพ่องเนี่ยเขาก็ต้องมาพิจารณา อ่าซึ่งมีหลักธรรมหลายประการตั้งแต่ ธรรมะระดับเจ้าบ้านธรรมะระดับการพัฒนาจิต สูงขึ้นมาธรรมะจนขั้นสูงสุดคือ เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสอกุศลธรรม ธรรมะก็มีหลายระดับ คือทำให้มีความดีขึ้นเจริญขึ้นได้หลายระดับ อย่างกรณี ธรรมะเพื่อการ ดำรงอาชีพให้มีความเจริญ เราก็ต้องปฏิบัติตามหลักของ อ่าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเดี๋ยวอุทฐานะสัมปทา มีความมันมีความขยัน อุทฐานะคือบ่บ่เกียจคร้าน มีใจสู้บ่เห็นแก่ความหิวความกระหายความหนาวความร้อน อันนี้ก็เป็นธรรมะในส่วนที่จะทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น อ่า เพื่อความเจริญรุ่งเรืองผาสุก มีอุทานะสัมปทาแล้วก็อารักขะสัมปทา เนี่ยถือว่าคนเฮานั้นแม้จะขยันแสวงหาได้ทรัพย์มาแล้วแต่บ่บ่เก็บหอมรอมริบเจริญบ่ได้ ต้องรู้จักเก็บรู้จักออม การที่เขาจะรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วยความยากลำบากนั้นไว้ได้ยาวนานต้องมีมิตรดีเพื่อนดี กัลยาณมิตรตา มีทรัพย์สมบัติมิตรเพื่อนนั้นเป็นเพื่อนที่เลวมิตรที่บ่ดี ก็พาเขาไป ล่มจมพาเขาบ่อนการพนันอย่างต่างๆอย่างนี้ไป อ่าแล้วก็อันสุด อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมานตตาคือว่า เมื่อจะเลี้ยงชีพก็ให้เลี้ยงชีพพออยู่ได้ คือบ่ฟุ่มเฟือยเกินไปบ่ตนีเกินไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมะเพื่อความเจริญเพื่อความมีทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าธรรมะเพื่อ อ่าความเจริญเนี่ยความผาสุกในครอบครัว บางคนนี่มีทรัพย์มีอะไร อย่างเรียบร้อยพรังพร้อมแต่ว่า บ่มีธรรมะอีกส่วนหนึ่งเช่นในเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับการ บริหารตนในครอบครัว พระเจ้าก็สอนเองว่าหนึ่ง สัจจะหมายความว่าคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ในสังคมในกลุ่มใน ใน บริษัทเดียวกันจะต้องมีหนึ่งสัจจะความ จริงใจความใส่ใจความจริงใจจะต้องมีต่อกัน สอง ธรรมะความข่มใจ สาม ขันติคือความอดทน สี่ นะจาคะคือการเสียสละเนี่ย ก็ต้องมีธรรมะนี่ก็เป็นธรรมะส่วนที่ทำให้มีชีวิตดีขึ้น สัจจะคือความจริงใจ ธรรมะคือความข่มใจขันติคือความอดทน และจาคะคือการเสียสละ เพราะคนเราอยู่ด้วยกันในหมู่มากเป็นสังคมจะเป็นระดับตั้งแต่ครอบครัวขึ้นไป ต้องมีความจริงใจต่อกัน บ่เอารัดเอาเปรียบกัน บ่หลอกลวงกัน สัจจะ ธรรมะ ธรรมะคือความข่มใจเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยคนมีกิเลสเนี่ยอยู่ด้วยกันเพียงแค่สองคนมันก็มีเรื่อง เพราะแต่ละกิเลสของแต่ละคนมันเหมือนกันความอยากมันเหมือนกัน นะอยากไปคนละอย่างชอบไปคนละอย่างยินดียินร้ายไปคนละอย่าง ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ฉะนั้นฉะนั้นต้องมีความข่มใจ ขันติความอดทน อยู่ด้วยกันนี่มันต้องอาศัยความอดทน ถ้าบ่อดทนแล้วอยากที่จะด้วยกันได้นะ นะเพราะแรงกระทบกระทั่งกันย่อมมีสำหรับคนที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยย่อมมี และการจาคะต้องเสียสละ คือเสียสละทรัพย์สมบัติเสียสละความเห็นแก่ตัวเสียสละความอุปทานยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ต้องรู้จักเสียสละ ถ้าเราบ่สละสิ่งเหล่านี้แล้วก็อยู่ด้วยกันยากอยู่ด้วยกันลำบาก อย่างนี้เป็นต้นนี่ธรรมะที่ช่วยทำให้มีชีวิตดีขึ้น ถ้าเรามี ทรัพย์พร้อมแล้วทรัพย์สมบัติมีพร้อมแล้วชีวิตในครอบครัวก็ อยู่ด้วยกันได้ดีแล้วมันยังบ่พออีกต้องเพิ่ม เพิ่มธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในสังสารวัฏ เนี่ย ต้องมีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาเนี่ย ต้องมีศรัทธาต่อ คุณงามความดี นะ สองต้องมีศีลเป็นเครื่องดำเนินชีวิต นะศรัทธาศีลสุตะ ต้องเป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ฟังเทศน์ฟังธรรมแสวงหาความรู้ในทางศาสนา ศรัทธาศีลสุตะ เนี่ยจาคะปัญญา คือการเสียสละ แล้วก็ความมีปัญญา เป็นเครื่องดำเนินชีวิต เพื่อรู้จักทางผิดทางถูก อันนี้ก็ทำให้ชีวิตของเราเจริญยิ่งรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป คือว่ามีทรัพย์มีความพรั่งพร้อมในครอบครัวแล้วก็ต้องเพิ่มพูนคุณงามความดี มีศรัทธาในศาสนาเป็นเศรษฐีมีห้างแล้วก็ทุ่มเทในการทำบุญสุนทาน เกื้อกูลงานศาสนาทั้งในส่วนของปริยัติปฏิบัติปฏิเวท อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นธรรมะที่ เป็นไปเพื่อความสูงขึ้นไปอีกนะเห็นว่าการมีชีวิตอย่าง โลกนี่มันก็มีทุกข์ ก็ปฏิบัติธรรมสูงขึ้นไป คือเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถบรรเทาเบาบางกิเลสตัณหาราคะอกุศลลงได้ นะอันนี้ก็จะเป็นเหตุให้ชีวิตนั้นหลุดพ้นจากกระแสของวัฏสงสารกระแสทุกข์ อันนี้ก็ถือว่าธรรมะมีส่วนช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น ในลักษณะเช่นนี้ อ่าอันนี้โอแบบย่อๆเนาะ อันที่สามการ วิปัสสนากรรมฐานมีมีส่วนดีอย่างไร วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญญา ฉะนั้นคนมีปัญญาคนนั้นก็ มีดี คนทุกคนนี่บ่ต้องการความโง่เขลาต้องการความมีสติมีสมาธิมีปัญญา ฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาเนี่ยคือการฝึกเพื่อให้เกิดปัญญา เป็นการฝึกให้เกิดสติ เป็นการฝึกให้เกิดสมาธิ สติสมาธิปัญญาดีมีนะบุคคลใดมีในบุคคลใดบุคคลนั้นก็มีความสุขมีความเจริญ ฉะนั้นวิปัสสนากรรมฐานนะมีส่วนดี โดยส่วนเดียว บ่มีส่วนเสีย เพราะวิปัสสนาเป็นชื่อของปัญญา เมื่อเรามีปัญญาเราบ่หลงบ่หลงโลกบ่หลงชีวิต ชีวิตของเราก็มีความสุขคือบ่ตกเป็นทาสของกิเลสอกุศลทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นความดีที่ เราจะพึงมีพึงได้ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนดีมีหลายอย่างเยอะแยะนะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อความดับทุกข์กายทุกข์ใจเป็นไปเพื่อความดับ ความเศร้าโศกภายในลำพันธ์เป็นไปเพื่อความ เห็นแจ้งในมรรคผลนิพพาน อย่างนี้เป็นต้น เป็นไปเพื่อความเจริญแห่งสุคติ ที่ดี สติในชีวิตประจำวันก็จะมีความสมบูรณ์ เป็นอุปนิสัย สืบต่อไปในภายภาคหน้า และเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์คือบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นส่วนดีของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การเรียนรู้เกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่นี่อย่างแจ่มแจ้งจะทำให้ถึงสวรรค์จริงหรือเปล่าครับอืมจริงหรือเปล่าคะ เอ่อ การเรียนรู้เกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่นั้นแน่นอนคือว่าย่อมเป็นปัจจัยให้ถึง สุคติภูมิและพระนิพพาน ใน การเรียนรู้การเจริญสติ ถ้ายังบ่ถึงอรหันตมรรคอรหัตผลแล้ว เป็นพระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันอย่างนี้นะ ย่อมทำให้บุคคลนั้นถึงสุคติภูมิอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าบรรลุถึงพระอรหันต์ก็ถึงพระนิพพานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการเจริญสตินี้จึงเป็นไปเพื่อความ เข้าถึงสุคติภูมิและพระนิพพานโดยส่วนเดียว ที่อู้อย่างนี้ไม่ใช่ว่าอู้เพราะการหลอกให้มามาเจือไม่ใช่แต่ว่าอู้ไปตามเหตุหมายความว่า เพราะว่าคนเจริญสติปัฏฐานในใจเขาเป็นบุญนี่นะ ชีวิตก็มีความสุขในปัจจุบันนี้แล้วนะ เมื่อตายจากภพภูมินี้ไปก็ย่อมมีชีวิต ในภพหน้าจะน่าเจริญรุ่งเรืองได้เพราะใจของเขาเป็นบุญ แล้วก็ถ้าใจนั้นผ่องใสผ่องแผ้วบ่มีกิเลสเข้ามา เจือปนแล้วก็ทำให้เขาถึงความสิ้นทุกข์คือพระนิพพานได้ เพราะเหตุว่าดับกิเลสได้หมดสิ้นแล้วอย่างนี้เป็นต้น อีกข้อหนึ่งนั้นมีคำถามว่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในวัดร่ำเปิงนี้ได้ประโยชน์อะไร แน่นอนคือเมื่อมาปฏิบัติก็ได้ทำความดีในส่วนของภาวนามัย การทำความดีนั้นมีสามระดับคือว่าทานมัย บุญอันเกิดจากการบำเพ็ญทานมยะเนี่ยแปลว่าทำให้เกิดหรือเกิดให้ทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น ทานมัยสองศีลมัยการ ทำความดีด้วยการรักษาศีลสามภาวนามัยเนี่ยบุญเกิดจากการภาวนาฉะนั้น การมาปฏิบัติธรรมในวัดร่ำเปิงก็คือว่ามาเป็นเหตุให้ได้ทำความดีในส่วนของภาวนามัยศีลมัยและก็มีทานมัยด้วย คือว่า มาอยู่ที่นี่แล้วได้ประโยชน์คือได้มาทำความดีนั่นเอง ก็ขอตอบปัญหานี้เพียงเท่านี้ อ่าตอนนี้ก็เวลาก็หมดลงก็ขอสมมติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทนากันด้วยเถิดขอเจริญพร
สัพพิติโย วิวัชชัน ตุสัพพโรโควินาศตุ มาเตภวตุอันตรายโยสุขีริกายโกภเว ภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต